บายดีสบ,บายดาเนาะบริพรกันโดนเด้อกับรวดนานาสาเะนาะเออหลายคนก็อาจจะแปลกไปว่าคือโบเห็นใน youtube เนาะเออคือโบเห็นห่างหายไปใส่พราะว่ามิแตเดวอยาดเห็นมิแตเดวอยากเห็น,าหนบางเถือ่อนจนแบบบุมีเวลาปันไดเอ้า่าบเกาลายยายห่างวันนี้เขามาจา้าจิจ๋ออีกกันเนาะเออขวดได้หอยมาเด้อไดหอยมาหอยมนันหวานอีลีเลยแหละกับตำเขาปุ้นเนาะ าเด้อหอบ,บายแก่แซบๆนำกันหลังจากมาแต่หัวแต่สวนนอกสวนนี่กับผักองเียนเด้หลายคนกะอยู่กับหัวกับสวนเนาะเออไม่ว่าอยู่เฮือนอยู่ซานเห็ดยังก็แล้วแต่ตามพาระบ,บ,บทบะไพรา,าว,วันนี้ควูจะมาพากินหอยและกะตำข้าปุ่นแซบๆนำกันเด้อเอาหนวยตุยเลยเนาะเจวซีฟู้ดกับมีเด้อหอยอันนี้ค่ะเพื่อนเอิดหอยอยังละหอยี้กาะตบอก หน่วยจะตุ้ยๆุนักนักหรือวานๆสังเกตเด้อจำกับแจว lại Không không nói đi Xuồng ta non đây ạ 咱们算了。 แซ่บค cool uh, รับคู่ออเดอร์ส่องอ่ายูทูบของคู่เนาะห่างหายไปโดนเติบทำอ,อิซซื้อมาค cool ู่สวนคัวเนาะบันี้เห็นหลายอย่างก็เลยว่าเออค cool ู่น,นานาสลัดว่าพี่ฝากน้องเขาดกดติดตามเดี๋วยวนะทั้งส่องยูทูบแล้วก็ทั้งพิกต็อกเนาะพิกต็อกเลมมี่เนาะใสอินทรวงเป็นภาษาอังกฤษเดอ้อส่วนยูทูบเลมมีนค cool ู่น่าหน้นสาสลัด ากะตุ้นตอ้มอยากกูดได้กับเขออาอภัยน้ำเด้อดนวนตุ้ยตุ้ยหอยกับก็จะเป็นหอยขี้กระ่ายเพิ่นเอิญรสชาติจะหวานหวานต้องเสียงหย่อม chạy kín lê nó chạy lông lên nó hết xuống quân, ui กินวิธีได้ละบาทนี่คือมันใหญ่คักแท่ ถักกิ้งกี่ยมแเรวประมาณคู่ออเดอร์คือเป็นเรื่องอย่าจังแซ่บจำแจ้วซีฟู้ดน้ำแต่ข้าวปุ่นตื่นค่ะป้าหอยหวานแหง้ง เวยนักคือขึ้นเลยแหละนี่นะแซ่บๆน้องกันเด้อ ภาสีเบ้าไลฟ์พี่น้องพาษีโบอยากฟังเบ้าพี่น้องพาสิอยากเบื่อของกินผักจึงชนะ ัวานกับวบันหวับบนฝากติดตามซ่องทวนนานาสาระเนยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ถ่ายคลิปอีกเนาะเพราะว่าห,าห่างหายมาโดนแหง ทาง t ิกตอกกับแม่มีนาไซอินทวงเป็นภาษาอังกฤษเฟซบุ๊กแมนพัสลาวคูอัดเนาะกินจนเกือบเบิ้ดได้นี่นะมือหนาไพามีหยั่ง จะกินโชว์กันกระส่วนโคอ,อดได้เด้อ คำสุดท้ายลาพีรานอองซะเนาะตามข้าวปุ้นหอยต้มมันนี่แซบหลายเด้อนัะการรักอนามัยเนาะเพราะว่าเขาต้มใส่เวลาดนขาเสื้อเหี่ยมห้อยคำสุดท้ายลาพีรานองก่อนโอกาสหนนะ้า ขอกระมาสเฉพาะคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เนาะกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจได้ให้ควรน,นานาะสระได้สั่งคลิปที่มีซีซันแดยบ่ม,มีซีซันแดย์ให้ฮาเดย์เนาะเฉพาะคลิปนี้